เรื่องหวยเกษียณเนี่ย สอง กรกฎาคมนี้น่าจะมีการเข้าครม.แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ข้อแรกก็คือคุณจะต้องไม่ได้เป็นแบบข้าราชการแล้วก็ไม่ได้อยู่ในประกันสังคม จะต้องไปเป็นสมาชิกกอช คนที่จะซื้อแล้วจะเข้าข่ายทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี เพราะเป้าหมายก็คือออมเงินเพื่อเอาไว้ใช้ตอนเกษียณ ทีนี้เดี๋ยวไปรอลุ้นเฟสสองเอาว่าข้าราชการกับกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคมเนี่ยจะสามารถสมทบเงินเพื่อเพิ่มเติมในยามเกษียณได้ไหม นึกออกนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับในรายละเอียดต่างๆ แต่อย่างที่บอกครับว่าเบื้องต้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเอาไปใช้ตอนเกษียณ ลักษณะของสลากเนี่ยจะเป็นแบบขูดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเลือกเลขได้ เลือกได้อย่างเดียวก็คือไปเลือกนะฮะตามปริมาณที่เขาให้ซื้อ ซึ่งต่องวดเนี่ยเขาให้อยู่สักราวๆประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ตอนหนึ่งงวดนะก็ประมาณ สิบห้า ใบ ทำนองนั้นนะ เออ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง เอาร้อยเคาะก่อน แต่อันนี้ก็คือเป็นโมเดลเบื้องต้นนะครับ ที่รับฟังมาจากทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เดี๋ยวรอเข้าครม.นะครับ ว่ารายละเอียดจริงๆจะเป็นยังไง เดี๋ยว Spark Update มาเล่าให้ฟัง